อยากมานอนบ่
ยังมานอนเฮ็ดฐานนี่ เตาถ่านกินฮอดเตาถ่าน
อยากมานอนเผาถ่านนะมัน ค่อยๆดึงเด้อ ป้าพี่น้องออกเป็นหากเลยคนดึง
เหงาเลย มันเอามาเดียวแหละ พ่อแม่ FC ทั้งหลายลูกหลาน
สิมาเผาถ่าน
มาเผาถ่านเลยเด้อบาดนี้
สิมาเผาถ่านแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะทำความ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องยามสวยๆแหละพี่น้องเนาะโดย ตอนนี้ก็ลงมาเตาถ่านพี่น้องมากับคุณยายสองคนเนาะมื้อนี้ โดยพาเพิ่นมาพอดีเพิ่นก็มาแล้วก็แวะหาแม่ตู้คำเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็แวะลิ้นนำกันน้อยนึงเนาะบ่ได้เห็นกันโดนแล้วเพิ่นก็ ว่าเพิ่นก็อยากมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่หมู่บ้านเตาถ่านเนาะก็เลยว่ามาจอบเฮือนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ผู้ ตัดหญ้าเสียหญ้าอยู่เพิ่นได้เสียมมา <laughs> โดยน้องลาตี้เขาไปซับหน่อไม้พี่น้องก็เลยว่าเอาเสียมมาให้เพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็โดนลกหญ้าอิหยังหั่นแหละเนาะ แบบบ่ได้มาโดนหญ้าขึ้นพี่น้องบ่คือแบบเฮาอยู่แต่เก่าอะนะมันสิแปลนเนาะแต่ว่าอันนี้บ่ได้อยู่แล้วก็มันก็สิหญ้าก็ขึ้น โดยก็เลยว่าพาเพิ่นมา สวยเลย พี่น้องบรรยากาศดีดีเนาะคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆพี่น้องเอ้ย ลมเย็นแห้งแบบบ่มีคำว่าร้อนเลยหั้นนะมันมีห่มไม้หลายเนาะต้นไม้อันนี้ก็ตั้งแต่อยู่พู้นจนมาฮอดตอนนี้เนาะใหญ่แล้ว เขาซับหน่อไม้ไหลอยู่ในป่าเนาะก็เลยว่า คุณยายเพิ่นก็ถ่าอยู่นอกพี่น้องเพิ่นเสียหญ้าอิหยังอยู่เนาะ <laughs> มาแล้วก็จับเสียมเลยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะอยากมาแต่ว่านี่แล้ว โดยเอาจังใดกะไปเบิ่งนำกันพี่น้องบรรยากาศเนาะดีดี เปิดภาพมาพี่น้องบรรยากาศแดดได้ใจแห้งมื้อนี้เนาะ <laughs> ฝนบ่ได้ตกเลยพี่น้องว่านี่ก็ฟ้าแตกอยู่เนาะไปหาคุจิโปมคุจิรอหั่นนะ แต่ว่าฝนบ่ได้ตกมามื้อนี้ก็แบบแดดคักเนาะทางคุณยายเพิ่นก็จัดการพี่น้องเอ้ยจัดการหญ้า <laughs> หญ้าขึ้นเนาะ ขี้เลื่อยนี่ก็หลังจากที่ว่าเฮามาส่วนเอาเนาะนี่เฮายังส่วนเอาบ่เบิดเดี๋ยวนี้ยังอยู่น้อยหนึง ใส่รถไถเพิ่นเฮาต้องเอาบ่หลายพี่น้องเอาหลายแล้วก็ยันมันหนักเนาะ ว่าติโต บรรยากาศก็หญ้าขึ้นเต็มพี่น้องพู้ บรรยากาศเก่าๆแต่เก่านี่เฮาจูดถ่านแถวนี้มันเลยบ่ขึ้นเนาะหญ้าก็บ่มีเลย ผู้มะกล้วยก็หมากเลยพี่น้อง ใบก็เขียวงามเนาะแต่ว่ามันจากซอย เพราะว่าฝนโดนๆตกเถื่อเนาะมันแห้ง เขาไปฮักเอาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ไหลมันยาวเลย เรียกว่าฮักเอา ว่าสิไปเฮ็ดหน่อไม้ทงมันออกบ่หลายเนาะคนหาดุ เลยบ่อยากมี ติโต สิคุบ่ได้บ่พี่น้องเฮือนนี่ ควายได้เพิ่นมาเลี้ยงมันเข้าป่าบ่เลย ควายแถวบ้านบึงหวะเนาะเพิ่นมาหาเลี้ยงแถวนี้ มากล้วยพี่น้องมากล้วยน้ำได้นี่คิดว่ากล้วยไทยนี่เนาะ อันนี้มันก็ฮักก็ขึ้นใหม่ เป็นลูกกล้วยเนาะก็ งัวนะอาจจะบ่ได้กินเพราะว่าถ้ากินแล้วมันสิเหี่ยน เพิ่นสิมักมาปล่อยงัวปล่อยหยังแถวนี้เพราะว่าเป็นเดินกว้างหั้นนะ ดูตาราง <laughs> ทางหญ้าพี่น้องเอ้ยพวก วาดกบงบงบอยู่ <laughs> เอาสบายดีได้ไหมเด้อ
สบายดี
ว่านุ่งเสื้อสีแดงคือเก่าหมื้อนี้เนาะ <laughs> กับหมวกดำพี่น้อง ขี้เข็บบ่
บอก
เออคิดว่าขี้เข็บ
หยา หยาหยุก
ค่อยๆได้ยันขี้เข็บเนาะ ว่าติดตัว
มือมาไก่มาทัดโอ้ย
แม่น
เย็นละเทือ
โดนๆจังได้พามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะได้ มื้อนี้ก็ได้มาแล้ว เพื่อสิได้มาเนาะ
ที่หอดบังเกา
แม่น เพื่อสิได้มาโดนๆ
หยายกโอ้ย เห็นผู้ใหญ่ผู้ชายนี่ก็ได้ ที่หอดจัดทงอยู่
เลย
อยากมางเมื่อบ่มีบอนเมียนดินห้อม
แม่น ดินเฮาบ่กว้างถ้าว่าเฮามางเมื่อนี่ก็
เอ้าแม่น
จะสิไว้ในไสเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่มีบอนเมียน
เพราะว่า ดินเฮานะพี่น้องถ้าว่าเอาอันนี้เมื่อก็แบบมันบ่มีหนทางย่างเลยหั้นนะ
แม่นแหละ
<laughs> เฮาก็ย้านเนาะอยู่ใกล้ป่ามันหกมันหยัง เฮาก็รักษาความสะอาด แน่เก็บกวาดนั่นแหละ อยู่ใกล้หมู่ เพิ่นได้เสียมมาอันหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ทำความสะอาด <laughs> เอาเสียมมาเสียหญ้า ล้อเก่าก็หักแล้วได้เนี่ย โดนแหละ
เขาอยู่นี่เก่งไปลอยอยู่นี่
แม่น
อยู่ไกล
แฟนไปเบิดเลยแล้วนี่ พาเพิ่นมากับแบบนี้แหละพี่น้องเพิ่นอยากมาเสียหญ้าเพิ่นว่า <laughs> เสียหญ้าแต่เก่านะมาเสียเทื่อหนึ่งแล้วนะแม่เนาะ
แม่น
แลช่วงอันเฮ็ด MV เพลงของอ้ายพามีเพิ่นกะ มาฮ้องเพลงอีหยังอยู่นี่กะ เก็บกวาดหญ้าอีหยังกะแปลนคักแล้ว มันผ่านมาหลายเดือนแล้ว มันก็ขึ้นคือเก่า มื้อก่อนนั่นพาไปหาหน่อไม้พี่น้องมื้อก่อนนะมื้อนี้ <laughs> บ่ได้เข้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมา
ออกไปเช่าแล้วแล้วอย่าง
แม่น แต่ว่ามื้อนี้มันนั่นแหละ หญ้าก็หลายเลย มันขึ้นเบิดเลย
เช่าไปก่อน
แม่น
มันมีโอกาสมาเชียร์ใหม่
หลายหลาย
ทำมาเจ็บบ่ไข้ ทำมาเป็นหยัง
มามื้อนั้นมาเอาสาดนะเห็นแต่ขี้เข็บได้แถวนี้
เหมาะ
ได้เทิงนะเอาดึงเอาสาด เอามือดึงเอาก็ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ได้มันหน่อย
หน่อย จักหญ้าหยัง
อยากคิว อยากคิว
เสียคักขนาดเลย
แล้ว มันมา เสียหยาจะหึงแล้ว
อยู่แต่เก่านะเป็นสำเร็จวัดพี่น้อง
แม่น
<laughs> บ่มีคำว่าใบไม้เลยนะ
ปัดอยู่
เป็น แม่นปัดกวาดทุกมื้ออยู่อะ อยู่ไกลป่านั่นแหละ ถ้าบ่ปัดกะมันหก
แม่
ย่านขี้เข็บแมงงอด
แม่
อยู่แคมป่านี่เราต้องทำความสะอาดได้แหละ เอาไปไว้ทางแดดเนาะมันจังตายแล้วเนาะ
แม่ ออกมาจากแดด
อันนี้ก็เพิ่นแวะหาแม่เฒ่าได้พี่น้องเพิ่นจังมา พอดีแม่เฒ่าค้ำเพิ่นอยู่มื้อนี้เพิ่นเศร้าเมื่อย เพิ่นกองพื้นอยู่เฮือน
มือไปอีกแล้วมึง
อืม
มันยังไม่พอใช่
ไม่
หาเก็บมันนั่นแหละ มีไหมมีจอกดอก หาเก็บเอา แคมทางมันนั่นแหละคนทิมคลอแคลมันเราก็ได้ ไม่เห็น
เพิ่นเคยเอามือแบบบ่ได้ใช้ศพมือเลยพี่น้องฮุบเอาเลย
ไอ้ชุบมือมันมวน
<laughs> มันอันนั้นบ่คักเนาะ
บอกมันคือมือเขา วางงานหยุดได้ไง
นี่ค่ะเขาใส่ศพมืออยู่
ปักมือ ชกมือมันบอกอยู่นะ
อืม
ชกมือยาง มือเขาทำได้ ยางนั่นงานหยุด ปักเลย
หญ้าน้อยๆแต่เก่านะมีเป้ได้พี่น้องผูกไว้อยู่นั่นนี่แหละแต่ว่ามันขาดเลย พอได้นั่งเศร้าเมื่อย ส่วนหลายก็มีแต่ไปหานั่งแถวห่มไม้ยามร้อน
คือใช่ไหม มันกลัวมันตายมันอยู่หงตายให้ดอก
เอาเสียงตัวนะ
บ่จักเลยตายบ่จักเลยบ่ตาย
เออ
บ่ขาด
นี่มันก็แห้งเลยดีกว่าเฮาบ่ส่วนออกบ่เซาะออก
ขาดหรือบ่ขาดก็บ่ฮู้
อืม
เขาเอามาใหม่อีก มาใหม่อีกที
<laughs>
มาอีกเทื่อ
ไม่เทื่อหนึ่งว่ะ
แม่น ดอกหญ้ามันจัง นี่ บ่ได้ดอกแนวนี่
คักขนาดเลยเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สวะสวะ
ค่ำแล้ว บ่าย 3บ่าย 2แล้ว บ่าย 2 โมงแล้ว
<laughs> มาเลี้ยงควายบ่ เพิ่นมาเลี้ยงควายเลยนี่
ไผ
ลุงอันนั้นเด้ ลุงยังเกาะ <laughs> ถ้าว่าบ่มีเจ้าของบ่มาปล่อยอยู่นี่วะ
กาบ่
เจ้าของเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆ <laughs> ตอนแรกสิมีอันต้นมักนอดเนาะแถวนี้แต่ว่ามันอาจจะบ่มีแล้วช่วง
เรียกมากเมื่อ มันมีดินบอลเมียน
ช่วงหนึ่งหั่นแหละพี่น้องเฮามาเอาอยู่ ถ่ายคลิปอยู่เนาะแต่ว่ามันเบิดแล้วบัดนี้
ดินทำปะเลย
มันอาจจะตายคนบ่อยู่แหละ
ถ้ามันดินก็ได้
เด้
ถ้าบอกอ่ะ
เพิ่นอยู่ ข้างในตารางหมดแล้วพี่น้องเพิ่นเสียหญ้าอยู่
มีซ้ำกับดินลูกที่คือ
เริ่มหักลงแล้วนี่ <laughs> คนบ่อยู่แล้วพี่น้องไม้อันนี้มันดอกเนาะ โห
เขาเป็นยังที่ไปเบิกดูทีละ
มันหักเนาะเฮาบ่ได้อยู่แล้วแบบนี้แหละคนบ่อยู่แล้วมันก็ ลุดลงเบิดเลย
พอลงจะเฮือนนั่นแหละ
เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นมาเว้าลิ้นนำพี่น้อง อันนี้อิหยังแม่อันนี้ ต้นหยังอันนี้
ใช่
หวานบ่
อันยาเขาเฮือน
เออเฮาคิดว่าหวานได้
หมอ
มาเอาเธอได้กับบ่กล้าหอจับ <laughs> เออ
ยาเขาเฮือน
ผู้ ซับมาหอดพี่เลยพี่น้องบัดนี้ โอน
พอมันบางเลยจังเรา
อันนี้ สิเป็นหญ้าอิหยังแม่น้อยๆนี่
เนี่ยน้ำมัน
หญ้าละมือ
เนี่ยน้ำมัน
บ่
เป็นทางไม้
เพิ่นซับซับซับไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ยให้มัน
เบาแน่บางแน่
เหี่ยวลงเนาะ
พอมันบางเลยจังเลย
มื้อนี้ก็ได้มาเตาถ่านพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมาเลาะเตาถ่าน มาจอบมาคอยเบิ่ง เพิ่นก็รีแวลิ้นนะแม่เฒ่าโดนเติบเลย
จับมึงเฮือน จับมึงเฮือนกลับเนี่ย
แม่น
กินหอกเนาะ จะจ่อยอยู่
กินหอดจอยๆ
เคยอยู่เคยเช่า
แม่น เสียมนี่ก็เข้าคักๆ มันตัดแล้วมันก็ขึ้นคือเก่าเนาะโดนๆโดนๆเฮาก็มาเจาะเบิ่ง
มาขึ้นดอกงาน เงามันไปเลย
ถ้าเฮาเสียแล้วก็แล้วเด้อเนาะ
งานน้ำขี้ดินนี่สิมันมาขัวเอา จำมือแล้วเลย
เนี่ย แห้งอยากมาทางพี่น้อง <laughs> แห้งอยากมาทาง
งานยก
อยู่เฮือนมันบ่นะปันไดเพิ่นเลยอยากมาพี่
อากาศบลง
แม่นมันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยเฮากะ ป่าคือกันอันนี้กะแต่ว่ามองเฮาเคยอยู่เคยเซาเนาะ ทางนั้นนะเฮาสิอยู่สุดหมู่เลยพี่น้องแล้วมันก็เงียบเหงา เฮ็ดตากแดดเลยเข้ามาห่มก่อนเด้อ
งานละมั่ง คิว
มาตอนเช้าเนาะเอาเสียมเสียขักไว้นี่
เออ
มันก็แป้นไปคือเก่า
แฟนใช่ไหม ตก อาบน้ำตา
เดี๋ยวมันก็โยบลงพี่น้อง
ปะนี้แหละ ใจเหี่ยวใจหกจะ ไปนั่น จูดมาจูด หกเหลือง
ตัดไปหาสุดเลย
ติดตามได้อย่างนี้นู่น
นี่
ครับ ปะปีหนึ่งบ่ได้เลยอีหรอเนาะ
เออปะปีหนึ่งให้คัก
ขาดลงทางนี้
เบิดเลย
ใช่หรอเหงา
อยู่ไกลน้องใหม่ยังไหมในขู่นะเขาเอาสองอันเลยเขาบ่หูน้องใหม่ยัง มันลายๆเห็นได
ทำไมโจด
เออกินได้บ่
ได้ตก
เออ ถ้านายคิดว่าน้องใหม่อัน น้องใหม่ยังก่อนน้องใหม่บ้งวะ
ทำไมโจดทำไม
<laughs> บ่ได้หูพี่น้องฮักเอามาเลยกะ มาเบิ่งอยู่นอก โอน เสียมกับขาวคักอันนี้เนาะ ทั้งหนาเฮือนเพิ่นก็ซับไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อยู่ทั้งอันนี้ทั้งเตาถ่าน แต่เก่าเฮาจูดถ่านแถวนี้มันแป้นเบิด บ่ได้เก็บบ่ได้กวดมันก็แป้นไปเองมันแถวเตาถ่านนี่
นั่นแหละลูก
อันนี้คุณยายเพิ่นอยากเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะ
ใบใหม่ใบหญ้า หมดมือกับ
เพิ่นพามามีเพิ่นก็เลยว่ามาทางหน่อยหน่อยหนึง แต่เก่าจูดถ่านนี่ก็พอมีห่มเนาะแม่นั่นนี่เนาะ
มีหอมและเย็นละ
เฮามาตั้งเตาถ่านไว้
อยากขี่ทุกเราเย็น
ต้นหญ้าคิว แต่เก่านี่เอาหญ้าคิวนี่ไปปกถ่านได้นี่ ซ้ำสิคะนั่นบัดเฮาอยู่แต่เก่าผัดบ่มีเนาะ ไปหาแนว
พวกนี้เขาเกิดทางปัดอยู่คู่มือ
แม่น ไปหาแนวปกถ่านก็ใกล้ๆ
เมื่อเช้าแมลงปัดกวาด ปัดกวาดเมื่อเช้าแมลง แปลงไปเหยียบไปเหยียบมา ทางคนเที่ยว
แม่นเลย เฮาอยู่นี่เฮาก็ต้องทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย
มาจึงชักเอารถเขาแล้ว
อยู่เฮาบ่นั่นก็รกคือเก่า
จึงหออดีตเก่า จึงหอเฮือนหลังนี้จูบหลังนี้ มาประมาทยัดคุณผู้ใหญ่ชอย นิ่งคนผู้นิ่งที่อยู่
เพื่อสิเฮ็ดได้เทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นี่ผู้ใหญ่ชอยคือกัน พาเฮือนพาชันทั้งยาพอยาเพียงขอบหมดทั้งชอย ตอนฉากเฮือน มีพยูเป็นไฟวอยอยู่มีคน พอสามคน
เงียบเลยแหละ
คนสี่คน มานอนที่คนหนึ่งก็ใคร ยังมานอนอยู่เลย
อยากมานอนบ่
ยังมานอนเฮ็ดฐานอยู่ เขาฐานกินฮอดเจ้าฐาน
อยากมานอนเผาถ่านเลย ค่อยๆดึงเด้อ ป้าพี่น้องออกเป็นหากเลยคนดึง
เป็นเหงาเลย
ไม่อันต้นยาคิ้วเนาะทางฝั่งลาวค่ะ บางคนก็เอิ้นว่าใบพลังต้นพลัง
นี่ค่ะ
<laughs> ต้นพลัง เอาสิดึง
เรื่อง เนาะ เพราะว่ามูจะมันเหี่ยวมันหักหรอก
บ่ได้ตัวนี้
มันรักมัน เงาใหญ่พอ เอาไป
มีคนมาหาหน่อไม้นี่ตื่นแล้วคือเป็นแถวะ <laughs> นี่ เดี๋ยวมันถึงแดดมันจะโยบลงพี่น้อง
เจ้าที่ช่างเนี่ยคิวตัด
แม่น
เอาห่างเขาแล้วหรอ
อันนี้ทางเตาถ่านเอซาพี่น้องทางนี้ บ่ได้มาแล้วก็หกละ ถ้ามันแดดก็หยุดก่อน เพิ่นขุด ต้นยาคิ้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นคักกระดอก
อ้าวโธ่ มีแห้งนี่จากแดดเด้
<laughs> ได้ตากแดดแล้วมีแห้งบ่ บ่ได้ถึกแดด
มีแห้งมีแห้งพี่น้องเอ้ยจากแดด
บ่ได้ถึกแดดด้นแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> บ่ได้ถึกแดดด้นแล้วเงาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ในปีหนึ่งแล้ว
บ่
ถึกแดด
เพิ่นอยากมาสูดอันควันถ่าน <laughs> อยากมาสูดควันถ่านแถวนี้แหละพี่น้อง
มาดมกลิ่นมันแหละ
แม่น แต่เก่าก็เด็ดๆแบบนี้ก็บ่ได้เศร้าเพิ่นน่ะพี่น้องไอ้ควัดถ่านเบิดมื้อ
บ่แล้ว
บ่แม่นได้ว่าสิแดดเลยเศร้านะ มีแต่เพิ่นไล่ลูกหลานชาวเฮ็ด
เราแล้วบ่มีกินเด้ บ่มีกิน
แม่น ถ้าเฮาสิไปฮ้อนแดดอยู่นะบ่ทันกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้กุ้มกินดอก
แม่
เฮาก็บ่แม่นว่าสิรวยดอกก็พอแต่กุ้ม
บ่ใหญ่ดอก เลี้ยงร้านก็บ่ใหญ่ดอก
แม่น ถ้าว่าแดดแล้วก็หยุดนะพี่น้องเอ้ย
อยากแดด
บ่ได้กุ้มอีหลีแหละ <laughs> ข้าวน้ำก็แพงนะแม่
แม่
แต่เก่าก็ไปติดของเพิ่นพี่น้องเอ้ยต้องได้เฮ็ด ได้หาใส่นี่ บ่มีคำว่าแดด
แล้วก็ใช่
แต่ว่าตอนนี้
ใช่ก็ไปใช่เพิ่น
แม่นตอนนี้มันก็โอเคขึ้น
เห็ดไหม
ขาเขาเนาะไปติดเพิ่นโดนเพิ่นก็บ่ให้ติดถ้าเฮาบ่ไปใช้
แม่นแหละ
ก็ต้องได้เฮ็ดทานใช้คือว่าแหละ
อ้าว
เพิ่นมีหมวกพี่น้องเลยได้อยู่ดนๆเพิ่นว่า
ห่าง
<laughs> ได้แล้วเด้ มาทำความสะอาดบ่นี่ มาให้สิเก็บเขา
มันจะไปยัยไรนี่
เอาไว้นี่บ่
เออไว้นั่นแหละวัดมาหากวดจูดโลดเอากับไฟมานำยายไปนี่มันจะแห้งไว หาไว แต่ไปกองกับกองไว้บนเดียวเด้อ มันเอาบนเดียวแหละ โอ้ โอ้มาที่เช้าได้แล้วเลย
มาสวยเนาะ
มา
มาสวยก็ดีกว่าบ่มานี่
บ่ายแล้ว
มาทำความสะอาดเตาถ่านนี่น้อง
มาสูบไปได้พี่น้องเอ้ย
มาจวดอีกแล้วบ่
พ่อแม่เอฟซีทั้งหลายลูกหลาน
สิมาเผาถ่าน
มาเผาถ่านเลยเด้อบาดนี้
<laughs> สิมาเผาถ่านแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะทำความสะอาดไว้ก่อน
อยู่พุ่นมันมีดินลมแต่เพื่อน
เผา
โอ้
ได้แล้วบ่ อันนี้หญ้ายังก็บ่ฮู้เนาะ เออดึงได้อยู่ได้ บางอันแต่ดึงบ่ได้เนาะ
นั่นมันนอนลอยอยู่
กองบักใหญ่ ติโต เห็ดมาแต่ทั้งเฮือนพุ่นเลยพี่น้องจนหอดแจพี่บัดนี้เนาะ <laughs> ลามไปลามไปเลย <laughs> แดดก็เศร้าก่อนได้
เดือนหายังตากได้อยู่
เดินหายังบ่นั่นนะแม่เนาะ
ว้าว มาจากเวลาพัก
แม่น พอติโต แดดคักอันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าตากแดดนี่มีแห้ง
ได้แหละ
<laughs> ตากแดดนี่แห้งแล้วแนวอากาศแดดๆ
พอโถ
เพิ่นก็ ซับแถวนี้จนแปลนเบิดพี่น้องเอ้ยมันขึ้นเนาะเวลาเฮามามันก็ปลอดโปร่งแล้ว เฮาก็มีแต่ว่าสิพากันกลับแหละพี่น้องจะหน่อยก็ได้ อากาศร้อนเนาะช่วงนี้ พอดียามสวยๆมาก็ได้
มันบายเลย
แม่น เอาพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเนี่ยคุณยายเพิ่นมาเซาเมื่อยเลย <laughs> อากาศแดดพี่น้องมื้อนี้ก็แต่ว่าพาเพิ่นมาเพิ่นอยากมาเนาะ ว่าที่ตัวเหือเต็มหน้า <laughs> ในตากแดดพี่น้องเพิ่นว่าดีใจเนาะมันเหือออกหั้นนะเอาอยู่เฮือนผัดมันจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยมันก็อยากมาเปิดหูเปิดตา พอดีมาแล้วก็แวะลิ้นนำแม่เฒ่าแล้วก็มาอยากมาเฮือนเก่าเนาะมาทางหญ้าอิหยังหั้นแหละ โดยเอาพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนแหละพี่น้องบ้านนี้เนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยเอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อเนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี